สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมเป็นของดีราคาเบาพุทธคุณเกินราคานะครับ นั่นก็คือเหรียญยืนหลังรวมใจหลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปังอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงแบบตอกโค้ดนะครับ ปีพ.ศ. 2518 นะครับจำนวนการจัดสร้างประมาณ 200,000 องค์ รุ่นประสบการณ์รอด 5 นัดระยะเผาขนรอดอย่างปาฏิหาริย์ของหลวงปู่แหวนรุ่นยืนหลังรวมใจปี 18 ถือว่าเป็นรุ่นที่มากด้วยประสบการณ์ออกข่าวช่องอมรินทร์เลยนะครับนี่ครับ ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญทรงกลมมีหูในตัวนะครับนี่ครับ ด้านหน้านี่ก็จะปรากฏรูปหลวงปู่แหวนยืนถือไม้เท้านะครับ แล้วก็ตอกโค้ดกำกับตรงนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นรวมใจนะครับ เขาถึงว่าหลังรวมใจนะครับ ตรงนี้ก็จะปรากฏปีพศที่สร้างนะครับ 2518 ตรงนี้ก็ปรากฏว่าถวายพระราชกุศลนะครับนี่ครับ องค์นี้นี่ถือว่าสวยเดิมเลยนะครับนี่ครับยังมีหน้ามีตาครับนี่ครับตอกโค้ดแท้ดูง่ายเลยนะครับนี่ครับมีมาแบ่งปัน 2-3 องค์นะครับ สภาพสวยเดิมเลยนะครับ ประสบการณ์ก็สุดๆครับนี่ครับยิงระยะประชิดไม่โดนสักนัดเลยครับ 5 นัดครับ รอดอย่างปาฏิหาริย์ครับนี่ครับ แดงๆเดิมๆตอกโค้ดนะครับ น่าใช้น่าบูชาครับ มีไว้คุ้มกายเนี่ยถือว่าคุ้มครับนี่ครับแคล้วคลาดปลอดภัยสุดๆครับเหรียญรุ่นนี้นี่ครับทางร้านออกให้บูชาองค์ละ 1,300 บาทนะครับ สนใจก็ทักสอบถามมาได้เลยนะครับ